สลามอะลัยกุมครับ
มัดรอซา มัดรอซาสวนรัฐวิทยา มัดรอซา มัดรอซา มัดรอซาสวนรัฐวิทยา อัลกอซิดูอัลรอกีบูฟิลอุลูมีอัชชะรีฟี อิห์ซานุนอาคซาบิฮุสนีอัลกอซิดี
เนี่ยเตรียมตัวสักครู่นึงนะครับ นะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำเวลานะครับ ก็ กำลังจะทยอยจอด นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือนะครับก็จะเป็น โถงกิจกรรมนะครับ นะครับก็มี ตอนนี้มี อาจารย์ที่มาก่อนแล้วนะครับ3ท่านด้วยกันนะฮะก็มีอาจารย์ไพจิตรนะครับอาจารย์ฟาดินนะครับแล้วก็อาจารย์สุรัตน์นะครับมาเตรียม standby รอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอจอดรถสักครู่นะครับ นะครับ เรียนนะถึงแล้วนะครับ ทำเวลานะครับ นะครับเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยนะครับ เวลานะครับนอนอิ่มเรียบร้อยดีนะฮะ ด้านหลังนอนอิ่มนะฮะ โอเคนะครับอันดับเวลา อย่าลืมของนะครับ ลงเลยไหมฮะ ลงเลยนะครับโอเคครับผม ไปเคลียร์ขยะเรียบร้อยนะครับพี่ม.6 ดูน้องด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับแบบเรียวๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ถึงแล้วนะครับม.6 ช่วยเอากระเป๋าลงหน่อยครับ พี่ม.6 ช่วยเอากระเป๋าลงนิดนึงครับ ถึงเรียบร้อยนะครับทำเวลานะครับ บรรยากาศโอเคเลยครับร่มรื่นนะครับ อากาศดีครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อันนี้บัส9นะครับมาทั้งหมด10คันด้วยกันนะฮะ ทั้งหมด10คันด้วยกันนะฮะ อันนี้ม 1/1/2 นะครับ มากับคุณครูอันมาร์ทนะครับนะครับ โอเคนะฮะ มาครบนะฮะ ครบนะครับ โอเค5/2มา5/1มาครบนะครับไม่มีปวดหัวปวดขานิดนึงไม่มีนะฮะ โอเคกระเป๋าช่วยเอากระเป๋าลงหน่อยครับโอเคนะฮะ นะครับ ก็ส่วนบัสคันที่8นะครับ8ก็จะเป็นนักเรียนหญิงนะครับ นะครับบรรณาดิลานะฮะกำลังทยอยเอากระเป๋าลงนะครับ มีใครจะเอาโทรโข่งไหมฮะ ครูสุรีโอเคนะครับคันนี้โอเคนะครับ โอเคครับวันนี้คันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ คันที่7นะครับโอเค ครับผมคันที่7มากับครูไนมานะฮะ แล้วก็ครูอรัญญานะครับเรียบร้อยดีนะครับครูอรัญญา โอเคครับไปดูคันที่ ไม่ทันแล้วนะ ไปคันที่ อันนี้คันที่6นะฮะคันที่6เรียบร้อยดีนะฮะเดี๋ยวละ ได้ครับมีบัสมีนักเรียนชายอยู่ด้านหลัง แต่ทยอยไปก็ได้ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรียวๆเลยนะฮะ ครับผม ก็นักเรียนจะเดินไปรวมตัวนะฮะโอเคนะครับครูซอฟียาครูมิมบี โอเคเรียบร้อยดีนะมาคันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ คันที่5นะครับโอเค ครับ ก็นักเรียนจะไปรวมตัวที่โถงกิจกรรมวันนี้นะฮะ ผมก็จะเดินวนตามเขาไปนะฮะครูซีมาโอเคนะครับ คันที่เท่าไหร่นะ
คันที่ 4 ค่ะ
4นะครับโอเค โอเคฮะ มาคันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ คันที่7นะครับ โอ้โหผมต้องเดินตามเขาไปนะ เดี๋ยวผมจะเดินลัดทางนี้ดีกว่านะ แล้วก็ไปรอข้างหน้านักเรียนนะ มัน
คุณครูณัฐวุฒิคะ เดี๋ยวเอานักเรียนชายตัวโตๆที่วางกระเป๋าแล้วขึ้นมาช่วยยกของตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อนักเรียนชายฮะ
เดี๋ยวให้นักเรียนชายขึ้นมาช่วยยกตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินย้อนกลับไปสักครู่หนึ่งนะฮะ เพื่อ ลงไปดูบรรยากาศนะครับ ที่ นักเรียนชายนี่ครับ ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ครับ กำลัง นักเรียนชายม.6 นะครับ ช่วยยกของตรงนี้ เดินตามเลยลูกเดินตามเลยโอเคครับ วะอะลัยกุมสลามครับ โอเคเดินตามเลยครับ เดินตามเลย ตามเลยตามเลย ครับผม มีใครเอากระเป๋าผมมาให้บ้างครับเนี่ย มีใครเอากระเป๋ามาให้ผมไหมครับ อ๋อโอเคฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับ <laughs> โอเคเอากระเป๋ามาให้ผมด้วยนะฮะ ใบสีชมพูฮะ สีชมพูใบลากฮะ โอเคครับฝากดูแลด้วยนะฮะ โอเคโบกมือทักทายทางบ้านได้นะครับว่าเราถึงแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะโอเคฝากดูแลด้วยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ของกิจกรรมนะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ อากาศดีครับ เหนื่อยนิดหน่อยฮะ
เนี่ยม.6อยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อ
โอเคพอแล้วไม่ติดแล้ว
โอเค เรียบร้อย
ครับ
ครับผมก็ ถึงเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะอันนี้ เดินทางมาก่อนนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเคฮะครูประดิษฐ์เดินทางมาก่อน
ครับเดินทางมากับท่านอาจารย์ไพจิตรนะครับกับรถตู้แล้วครับขนของอุปกรณ์ต่างๆมานะฮะ
ครับ ครับ
อัดแน่นเต็มคันเลยนะฮะ
แล้วก็มีคุณสุนัท
โอเคก็มาถึงตอน9 โมง9 โมงประมาณ9 โมง 20 9 โมงครึ่งนะประมาณ9 โมงครึ่ง
ทักทายครัวนันผ่าน
อ๋อครัวนันนะครับขอบคุณมากครับครัวนันนะตอนนี้ โฟนอินมาจากสวนรัฐวิทยา นะครับอยู่ในห้อง ไลฟ์สดของสวนรัฐใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ standby ที่สวนรัฐวิทยานะท่านอาจารย์อนันต์เสดมัต ขอเพิ่มอีกครับนักเรียนชายขอเพิ่มอีกสัก10 คน
ก็เป็นบรรยากาศเร็วๆนะครับ
นักเรียนชาย 10 คน ไปที่คุณครูด้านบนเลยครับ
ประมาณนี้นะครับก็
เป็น ขาดอีก5 คนขออีก5 คนอ่ะมาแล้ว5ขออีก 5โอเคขอบคุณมากซิดิกิ
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวนะครับ
มาอีกเอาโอเค ขอบคุณมากครับโอ้มีอีกไหม
สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ขออีกสักสี่
พบกันนะครับในช่วง
โอเคมาเลยอ่ะนั่นแหละเซตนั้นแหละมาเลยโอเค
ต่อไปนะครับในช่วงของพิธีเปิดนะครับตอนนี้ถึงปากช่องแคมป์เรียบร้อยนะครับทำเวลานะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคมาเลยครับ
ขอบคุณทุกตัวนะครับ
โอเคเยี่ยมเลยนี่ครับม.4
ก็ ฝากตัวให้
นะอับดุลดา
พวกเรานะครับคณะครูแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในขณะที่อยู่ค่ายนะครับที่นี่นะครับ3
อารยธรรม
วันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
ทางด้านโน้นครับนาย
เดี๋ยวผมต้องไปตามหากระเป๋าผมก่อนนะฮะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
เอามาไว้ฝั่งเวทีด้านโน้นครับ อุปกรณ์นะครับไปเวทีด้านโน้นเลยครับ
มากครับ
มาดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มาดรอซะห์มาดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มาดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มาดรอซะห์มาดรอซะห์มาดรอซะห์สุวรรณรัตน์วิทยา มาดรอซะห์มาดรอซะห์